าย ที่เกิดเป็นชาลาภูชา ที่เกิดเป็นอัณฑชา ที่เกิดเป็นสังเสทชา ที่เกิดเป็นโอปปาติกา จงมารับเอากุศล ผลบุญ ให้ถ้วนทั่วทุกตัวสัตว์เทอญ ข้าพเจ้า ขอน้อมบุญกุศล ที่กระทำบำเพ็ญนี้ และบำเพ็ญเก่าก่อนมา ที่ตั้งใจจะกระทำต่อไป ขอผลบุญนั้นไซร้ จงส่งผลแด่คุณมารดาบิดา ปู่ย่าตายาย ครูบาอาจารย์ ผู้มีพระคุณทั้งหลาย ตลอดเจ้ากรรมนายเวร และสรรพสัตว์ทั้งหลาย จงมีความสุขความเจริญ อย่าได้มีเวร อย่าได้มีภัย มีความสุขกายสุขใจ รักษาตนอยู่เถิด ขอให้ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ยืนยงดำรงมั่นเป็นหลักไทย ปราศจากภัยพิบัติอุปัทวันตรายทั้งสิ้น ขอให้ประชาชนบนพื้นแผ่นดินไทย จงอยู่เย็นเป็นสุข ปราศจากความอยู่ร้อนนอนทุกข์ จงมั่งมีสีสุข ปราศจากความยากจนเข็ญใจ พ้นจากภัยพิบัติอุปัทวันตรายทั้งปวงเทอญ สาธุ
ค่อยๆ มาบอก